สิบนิ้วของกระผมขอพนมก้มกราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจประท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยมาเลย์ทุกงวดนะครับผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ครับเลขสามตัวบนออกเจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่งเลขสองตัวล่างออกศูนย์หก ศูนย์หก เรามาดูรางวัลที่หนึ่งเลขสี่ตัวออกห้าเจ็ดหกหนึ่ง ห้าเจ็ดหกหนึ่งรางวัลที่สองเลขสี่ตัวออกห้าหนึ่งศูนย์หก ห้าหนึ่งศูนย์หกรางวัลที่สามเลขสี่ตัวออกสามเก้าแปดเก้า สามเก้าแปดเก้าฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ครับเลขสามตัวบนออกเจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่งเลขสองตัวล่างออกศูนย์หก ศูนย์หก เรามาดูรางวัลที่หนึ่งเลขสี่ตัวออกห้าเจ็ดหกหนึ่ง ห้าเจ็ดหกหนึ่งรางวัลที่สองเลขสี่ตัวออกห้าหนึ่งศูนย์หก ห้าหนึ่งศูนย์หกรางวัลที่สามเลขสี่ตัวออกสามเก้าแปดเก้า สามเก้าแปดเก้าฟังอีกครั้งนะครับ